สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยครับที่ให้การติดตามและรับชมในช่องของอำพล Channel ครับ เมื่อนี้ ผมตั้งใจเลยครับตั้งจิตตั้งใจที่จะพาพ่อแม่พี่น้องหรือ เอฟ ซี ที่กำลังติดตามศาลเจ้าพ่อกุดไหซึ่งงวด ก้อนหนานั่น เข้าเจ็ดห้าสองครับ เข้าเต็มๆครับแล้วก็งวดที่ผ่านมาเลขบ่เข้าครับ บ่ฮู้ว่าเป็นอิหยังหรือเจ้าพ่อเพิ่นบ่ทันให้ก็บ่ฮู้แต่ว่างวดนี้ ผม งวดนี้เป็นงวดที่สามเพราะว่าผมได้บนศาลเจ้าพ่อกุดไหไว้สามงวดครับ งวดแรกเข้าเต็มๆครับงวดที่สองที่ผ่านมาบางหันนี่หนึ่งสิงหาบ่เข้าครับ งวดนี้เป็นงวดที่สามครับที่ผมได้ เอ่ยปากบนเจ้าพ่อกุดไหไว้ว่าขอจักสามงวดไปฝาก เอฟ ซี เพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นถ้าได้โชคไปแล้วเพิ่นก็จะได้สบายมีรอยยิ้มแล้วก็มีเงินมีทองใช้ เดี๋ยวเป็นจั่งใดเฮามาตามต่อกันเลยครับกับศาลเจ้าพ่อกุดไห งวดที่สามครับผมคิดว่า ศาลเจ้าพ่อกุดไหสิให้โชคเฮาอย่างแน่นอนครับงวดนี้เพราะว่างวดมาหันบ่เข้า หรือเพิ่นอาจจะบ่ทันให้เพิ่นสิให้งวดนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวตามไปเบิ่งเลยครับผมไป ครับพี่น้องตอนนี้ก็ เดินทางมาเรื่อยๆครับใกล้จะถึงอ่าศาลเจ้าพ่อกุดไหของเฮาแล้วครับ โอ้บรรยากาศดีแฮงครับพี่น้องฝนก็ตกเหมือนกันผมก็เปียกหน่อยนึงครับ แต่ว่าก็บ่แม่นอุปสรรคครับกับความตั้งจิตตั้งใจที่ ที่ตั้งใจสิมาหาเจ้าพ่อกุดไหของเฮา มาเที่ยวนี้ก็ขอให้โชค ได้โชคใหญ่ๆเด้อเจ้าพ่อ ให้ได้เข้าสามตัวตรงๆเลย นี่แหละครับ นี่แหละครับวัดศาลเจ้าพ่อกุดไหของเฮา แต่ว่าน้ำมันหลายอยู่ จากบ่เคยมีน้ำ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์นะครับ สาธุเด้อเจ้าพ่อเอ้ย มาฮอดแล้วครับ งวดนี้ของงวดวันที่สิบหกสิงหาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอให้เจ้าพ่อกุดไหศาลให้เงินในทองเฮา ให้เลขสามตัวตรงๆเด้อให้สมกับพี่น้องเพิ่น รอคอยนะครับกับการมาขอโชค มาฮอดแล้วครับพี่น้องเอ้ย ฝนก็ติดตกครับตอนนี้ สาธุเด้อ สาธุเด้อสาธุเด้อ ครับพี่น้องตอนนี้ผมก็ มาถึงแล้วครับกับศาลเจ้าพ่อกุดไหของเฮาครับ ซึ่ง ผมมาขอ เที่ยวแรกเลยครับได้สามตัวตรงๆครับกับศาลเจ้าพ่อกุดไห ได้เจ็ดห้าสองครับงวดบางหันบ่เข้าแล้วก็ แต่ว่าบ่เป็นหยังครับเฮามาหาเจ้าพ่อแล้วเจ้าพ่อเพิ่นสิเห็นใจเฮาอยู่แล้วล่ะครับผมคิดว่า งวดนี้ขอเด้อเจ้าพ่อเด้อ เอฟ ซี เพิ่นก็ อยากมีโชคมีลาภอยากขอโชค สิได้มีเงินมีทองใช้ ให้หมดหนี้หมดสินเด้องวดนี้ให้ถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อเจ้าพ่อเอ้ย เดี๋ยวผมไปจัดเตรียมธูป เตรียมหมากพลูไว้นำครับพี่น้องมาไหว้เจ้าพ่อนำ ครับพี่น้องมื้อนี้ที่ผมมาขอศาลเจ้าพ่อกุดไหของเฮานี่ก็ ผมสิเขย่าเซียมซีขอเลขธูปคือเก่าครับคือครั้งแรกที่ผมมาขอ แล้วก็เข้าสามตัวตรงๆครับ นี่แหละครับผมเตรียมหมากพลูไว้นำแล้วก็ ตอนนี้ฝนก็ตกน้ำผมก็เปียกแน่ครับแต่ก็แต่ว่าก็ตั้งใจมาแล้วมาขอ โชคลาภกับศาลเจ้าพ่อกุดไหไปฝาก เอฟ ซี บ่เป็นหยังครับตกก็บ่เป็นหยังครับ ฝนก็ตกพี่น้อง
คนก่อนทั้งท้องทะเลและ ทั้งหมดอย่างน้อยใหญ่ใต้พระสุธา ทั้งที่ข้าบาปลาเสด็จร่วมไปเที่ยงทาง
อย่าฟ้าวเด้อตกยังไว้
ทั้งพยาบาโสตีผู้เท ตั้งแต่ทิศบูรพานาอีสาน ตลอดทั้งพ่อผู้ฤาษีผู้มุยา อีกทั้งหลวงปู่ผู้ยกปกปักรักษาหมู่บ้าน จงดลบันดาลให้เรื่อง อาที่พยาดาเจ้าเมื่อได้ยินเขาอัญเชิญ ในตามเราท้อง เมืองภูผา และให้เสด็จลงแล้วสมมา โอยังพุทธเสด็จออกจาก แล้วเสด็จประทับไฟยับยั้งเสด็จลงทรงอังแต่นาที อย่าให้เกิดใจมัน แต่เสด็จพุทธโม นะโมตัสสะ ภะคะวะ สวะสิโยติโภคา ทั้งนี้ คือพระเอ ปาภาคันติเต นะเต ตัสสะโยจา ยะ ตา โย โอริโน โน โต สัพ โย นันตสันติเต โย จายังอาสัมปันนาคาโยโต โตอัญญโย นังสัพพะติเต เต ภเวอุโกอันเตอนุปทัมมะ ติมาปฏิปทาตถาคเตนะติสังโฆ สาสังกุศลนีญาณกัลนีอุปสมายาติวายสังโฆรัง สังขารายสังวาตันติกตโมตสาติทะเยปะติ ยิทะโยโหตุโหยัมมิสังนันลัมปติกัมปิรุ
โอ้พี่น้อง
สัง
ฝนกระตกครับ
โยนะมัน
จุดธูปก็ยากเนาะพี่น้องเนาะว่าเป็นหยังเนาะกะเฮามีความพยายามตั้งใจมาแล้วมื้อนี้ก็ต้องขอให้ได้ครับขอให้จบเลยมื้อนี้ เดี๋ยวผมสิเขย่าเซียมซี่ก่อนครับ
โกโตภวิกา
เซียมซี่ออกมาแล้วครับผมเขย่าไม้แรกได้สองหาครับพี่น้องได้สองหาครับเดี๋ยวผมสิเขย่าอีกครั้งหนึ่ง ไม้ที่สองครับ ได้แปดครับ เขย่าสองครั้งได้สองหาแปดครับพี่น้องเดี๋ยวเรามามาลุ้นเลขธูปกันเลยครับว่าศาลเจ้าพ่อกุดไหเพิ่นใส่เลขเข้าตัวใดมื้อนี้ ขอให้ในงวดของวันที่สิบหกสิงหาปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ไป ครับพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งเลขธูปนำกันเลยครับว่า เจ้าพ่อกุดไหเพิ่นสิให้เลขเข้าตัวใดงวดนี้ สาธุเด้อเจ้าพ่อเอ้ย ครับพี่น้องเดี๋ยวเฮามาลุ้นเลขธูปกันเลยครับกับศาลเจ้าพ่อกุดไหของเฮางวดนี้ ขอให้พี่ให้น้องในงวดของวันที่ สิบหกสิงหาปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ สาธุเด้อสาธุเด้อเจ้าพ่อกุดไห งวดนี้ขอให้เข้าสามโตตรงๆเด้อให้ดังเปรียงป้างคือเก่า สาธุเด้อเจ้าพ่อเดี๋ยวมาลุ้นเลขธูปไปนำกันเลยครับพี่น้อง พี่น้องเอ้ยฝนก็ตกครับ ฝนก็ตก ก็ตั้งใจมาแล้วครับพี่น้องบ่อยากถอยครับ อยากมาขอโชคขอลาภไปฝาก เอฟ ซี ฝากพ่อแม่พี่น้องของงวดนี้ครับกับศาลเจ้าพ่อกุดไหครับ เดี๋ยวมาลุ้นเลขธูปกันครับ ขอให้เข้าสามตัวตรงๆเด้อเจ้าพ่อเอ้ยให้พี่ให้น้องเพิ่นได้มีเงินมีทองใส่เพิ่นได้โชคกันแน่งวดนี้ สาธุเด้อ ระหว่างที่ เอฟ ซี รับชม คลิปอยู่นี่ก็ เอาใจซอยเด้อครับเด้อเอาใจซอยภาวนาไปนำกันครับให้เจ้าพ่อเพิ่นให้สามตัวตรงๆนะครับพี่น้อง ครับพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นเลขธูปไปนำกันเลยครับ สาธุเด้อ ถึงลมถึงฝนครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ถึงลมถึงฝนครับ เจ้าพ่อเอ้ยประทานโชคให้ในเด้องวดนี้ บรรยากาศก็ถึงฝนครับถึงค่ำแล้วครับพี่น้องเริ่มค่ำแล้ว เจ้าพ่อประทานโชคให้เด้อเจ้าพ่อกุดไหให้เงินให้ทอง จะแม่นมีแต่คนลำบากครับช่วงนี้ ขอให้เขาตรงๆเด้อเจ้าพ่อเอ้ย เขาตรงๆเด้อครับงวดนี้ของงวดวันที่สิบหกสิงหา ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับกับศาลเจ้าพ่อกุดไหศาลไหเงินไหทอง เอฟ ซี ท่านใดที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้ก็ขอให้มีโชคมีลาภไปนำกันเด้อครับอย่าเพิ่งท้อสู้ไปนำกัน เดี๋ยวเจ้าพ่อเพิ่นสิให้งวดนี้ มีเงินมีทองใส่แน่นอนครับ เพราะว่าลำบากกับมาหาเจ้าพ่อครับมื้อนี้เทิงฝนตกครับพี่น้องฝนตกเทิงลมครับ แต่ผมก็ให้พยายามครับที่ถ่ายทำให้จบครับพี่น้อง เพื่อเอาเลข ขอเลขจากเจ้าพ่อกุดไหไปฝาก เอฟ ซี ให้ได้ครับมื้อนี้ สาธุเด้อครับ อีกจักหน่อยก็ธูปก็สิไหม้หมดแล้วครับพี่น้อง เข้าตรงๆเด้อเจ้าพ่อกุดไหเอ้ยงวดนี้ สาธุเด้อสาธุเด้อ สาธุเด้อ ครับพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมๆกันพี่น้องทึ่งล่มครับ ผมก็จุดเลขธูปไม่ตั้งหลายรอบครับเพราะว่าฝนก็ตกไหมครับพี่น้องสาธุเด้อ ได้ออกมาแล้วครับพี่น้องได้ออกมาแล้ว ได้ออกมาแล้วครับ พี่น้องเอ้ยได้ออกมาเลขธูปศาลเจ้าพ่อกุดไห โอ้พี่น้องเอ้ย ได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับกับศาลเจ้าพ่อกุดไห หกสองสองครับพี่น้อง หกสองสองครับ กับศาลเจ้าพ่อกุดไห ในงวดของวันที่สิบหกปีสองพันห้าเอ่อสิบหกสิงหาปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ ปูแล้วให้ละครับศาลเจ้าพ่อกุดไหปูเจ้าพ่อกุดไหให้ละครับหกสองสองครับพี่น้องหกสองสอง เอาแค่นี้นะครับพี่น้องเด้อพอดีฝนกับตกทั้งลมครับ ขอบบุญขอบคุณในหลาย เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมในช่องของอำพล channel ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามในช่องของอำพลนะครับ พี่น้อง บ่โดนพี่น้องสิมีโชคอย่างแน่นอนครับ ขอให้แล้วครับ พี่น้องขอให้แล้ว ขอให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้แล้วครับอ่าศาลเจ้าพ่อกุดไหครับ งวดของวันที่สิบหกสิงหา ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับพี่น้อง ฝากไว้เป็นแนวทางตัวเลขครับ ให้พี่ให้น้องเบิงหากโชคดีก็ขอให้ร่ำให้รวยทุกๆท่านเด้อคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม สวัสดีครับ